สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเนาะ มา มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เนี่ยมันจะได้เห็นอันนี้เนาะ จะได้เห็นอาหารเนาะ มามากินนำกัน เมื่อนี้กะได้ส้มตำเนาะ กินข้าวเช้าและข้าวเที่ยงนะคะ งานเพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้เนาะ กินข้าวเช้าแล้วก็กินข้าวเที่ยง มาไอไอส้มตำ มื้อนี้ได้ส้มตำ ได้เสือฮ้องไห้ ได้บักแตง ได้สลัด ได้ไข่ พ่อแม่พี่น้อง มามา มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม บ่มีหยังหลายเนาะ มา มือกะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเลย มื้อนี้กะ ไอจะต้องไปเอาน้ำอีก เอาน้ำใส่ อ่า บ่อทุเรียนไว้เนาะ มามากินนำกัน อืม ของแซ่บ อืม เสือฮ้องไห้ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เนี่ย ร้านป้อมแปมเพิ่นเอามาส่ง มื้อนี้เพิ่นมีเพิ่นก็เลยเอามาส่งเช้านี้เนาะ มา มากินนำกันเด้ออืม ฮ้อนหนาอืม อืม แซ่บหลายเนาะ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงก็เลยแซ่บ อืม แกง อืม เฮ็ด เฮ็ดให้ฝรั่งนำเนาะ เพิ่นก็ว่าโอ้ย I not eat a lot fat เพิ่นว่าเด้ โอ้ยบ่ฮู้ของแซ่บเนี่ยเนาะ สั่งต่างหากเด้เสือร้องไห้เด้ว่า <laughs> สิว่าน้ำมันหลายจั่งใดเนาะ <laughs> ก็เลยเอาเนื้อๆให้เพิ่นเนาะ มา มามามากินนำกัน แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พ่อพี่น้อง อืม บ่อยากเว้าเลย เนาะ อากาศ อืม กินเสือฮ้อง โอ้ย เผ็ดหลาย <laughs> กินเสือฮ้องไห้กับ กับส้มตำ อืม เข้ากันปานหยังแหม อืม มา กินนำกัน มามามาพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม มื้อนี้พี่ส้มก็บ่มีหยังหลายเนาะ คิดฮอด เมื่อวานนี่บ่มีเวลาจะเฮ็ดคลิปจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยแวะมาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะ แค่นี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้พี่ส้มตลอดมาขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ